สวัสดีเจ้า ป้าดาวมาปิ้งป่าเจ้า ปลาเกลือแดดเดียวเนาะ อาตากไว้กลางคืนเจ้า เพื่อกลางวันมาเมื่อเจ้ามา ก็ได้ย่างแล้วเจ้า มันแห้งละ ปลาปิ้งปลาปิ้ง อากาศเย็นๆกินข้าวกับปลาปิ้งเนี่ยมันล้ำอ่ะเนาะ มีแต่ปลาก็อร่อยเจ้า โอ้ป้าดาวชอบกินปลา โอ้บ่ต้องกลัวเจ้าคลิปป้าดาวนี่เป็นคลิปใหม่ทั้งนั้น บางครั้งถ่ายเกินมันเต็มในที่อัลบั้มป้าดาวยังลบทิ้งก่อนเจ้า วันหนึ่งทำกับข้าวสองอย่างสามอย่างมันก็บางครั้งถ่ายเอาหมดเนี่ย สองอย่างสามอย่างมันนักเกินลบทิ้ง มันเอาลงบัดตันเนาะ ป่านี่หม้อหม้อเนื้อขาวเจาะรอบแล้วหนังมันดึงออกนี่แล้ว <laughs> มันเป็นป่าสดเจ้าหม้อขนาดเลย ป่าใหม่ๆ อยู่บ้านเปิ่นเมืองเปิ่นเจ้า กับข้าวกับป่ามันก็แพงเนาะ โอ้บ่สุกง่ายเจ้านี่ครึ่งชั่วโมงมันนั้นเนี่ย อันนี้มันแค่หนังมัดมาเจ้าเนื้อตั้งในยังเป็นเลือดอยู่เลย ตัวใหญ่นี่จะง่ายกับเจ้านานซุกเนี่ย ซื้อมาทำกันดูเจ้า ป่าบ้านเฮาเยอะเยอะเนาะ ป่าแม่น้ำมาเจ้าไม่ใช่ป่าเลี้ยงนะป่าเลี้ยงมาอร่อยเจ้า ปลาโต่งปลานาปลาแม่น้ำอีกอะ ป่านี่มันเป็นป่าทะเลเจ้า ป่าน้ำจืดก็มีอยู่บางชนิดแต่พักนี่ไม่เห็นเปิ่นเอามาขายเนาะ ป่าทะเลเจ้า หอมมากเจ้าหิวข้าว พอแล้วเจ้าสุกละ ปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าปิ้งป่า มีน้ำพริกแจ่วนิดนึงเจ้า จะตำมาเยอะเพราะว่ากินคนเดียวเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้า ป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ